เอาดิเอาดิ เอาดิ แจกดิ
แล้วมึงจะเอาไว้ไหนแล้ว
บ่นแล้วไอ้สัตว์เอาดิไอ้เย็ดแม่แจกแจกไปไอ้สัตว์
กอดดีจัง
แจกแจกไปไอ้สัตว์ แจกดิแจกดิไอ้เย็ดแม่ ทำปากดีไอ้สัตว์ เล่นก็เล่นโง่ มึงแจกไปนะมึงแจกไปนะไอ้สัตว์แบ็กสมิธส่งเรื่องแบนนะไอ้สัตว์
สอง
แจกไปมึงแจกไปเลยมึง ยังไงมึงก็โดนอยู่แล้วไอ้เหี้ยทำเรื่องแบนไอ้สัตว์ แจกไปสามตัวแล้วไอ้เหี้ย แจกไปอีกไอ้สัตว์ แจกเรื่อยๆเลยมึงอะ อยากแจกแจกไปไอ้สัตว์กูมีหน้าที่ถ่ายลงก็พอไอ้แม่ เล่นไม่ดีแล้วเล่นกากแล้วยังมาหากูบ่นอีกไอ้สัตว์
ต่อ
มึงเป็นคนพูดเองตั้งแต่ตอนแรกตั้งแต่กูยังไม่บ่นแล้วไอ้สัตว์บอก เอ็ดมาบอกแจกแจกนะแจกนะแจกก็แจกไปไอ้สัตว์ ไอ้เอ็ดมา เล่นเฮียเล่นเหมือนเด็กไอ้สัตว์มึงแจกมึงแจกไปไอ้สัตว์กูมีหน้าที่ส่งแบนอย่างเดียวอะ แจกแจกไปเฮียกูมีหน้าที่ถ่ายแล้วส่งแบนอะ อ่ะมึงมีมึงมีอะไรจะพูดกับ จี เอ็มอ่ะมึงมึงมีไมค์พูดนะมึงมีไมค์พูดนะ
แจก
มึงมีไมค์พูดนะ บ้านมีไมค์อะ อ๋อหรือว่าเล่นร้านอ๋อเล่นร้านอ๋อเด็กร้านเกมนี่หว่า อ๋อเฮียบอก จี เอ็ม บอก จี เอ็ม ผมคือคนแจกแค่มึงบอกบอกไปเฮียมังกี้เกิดแล้วเนี่ยสัตว์
เกิดได้ไงแม่งเวล
เกิดไม่เกิดเลยเฮียดูเวลดิ
เหี้ย
แจกแจกไปเลยครับกูไม่ได้ง้อ เอ็ม เอ็ม อาร์ ลดแค่นี้ไอ้สัตว์
ลดห้า
สังคมเกมแม่งโคตรควยเลยสัตว์ นี่เฮียลิงไปแจกอ่าเดินเดินเข้าป้อม อ่าไอ้เฮียเดินอ่าป้อมตี
เหี่ยวของเหี่ยว
จบไอ้เฮียปล่อยมันแจกไป
I
แจกแจกไปขำขำเฮียคิดว่าตลกไอ้สัตว์เดี๋ยวรหัสก็โดนแบนคิดว่าตลก
เหี้ย limited แม่งเพิ่มเลือดดีจังวะ
คิดว่าตลกไอ้สัตว์ตลกตลกมากเลยเฮียตลกมากเดี๋ยวก็โดน
แม่งตีโคตรแรง เฮียดิเมนเต็ด
มึงไปดูด้วยนะมึงไปดูด้วยนะ มึงไปดูด้วยนะไอ้สัตว์ ถ้ามึงไม่เห็นกูลงนะกูให้เหยียบหน้าเลยอะ อ่ะ มึงไม่เห็นกูลงกูเหยียบหน้ากูให้มึงเหยียบหน้ากูเลยอ่ะอ่ะไอ้สัตว์ จบแมตช์นี้กู render render ไฟล์เดี๋ยวกูเอาลง ไม่ใช่เรื่องของมึงไอ้สัตว์ตัวก็ตัวมึงไม่ใช่ตัวกูหน้าที่มึงมีเล่นเล่นไปไอ้สัตว์เดินไปแจกเฉย
One of your structures is under attack.
สกิลมันเกียนวะ
ศูนย์เจ็ดแล้วนะศูนย์เจ็ดแล้วนะดูนะครับ เฮียค้างอีกไอ้สัตว์ เอสแม่เอ้ยค้างเลยสัตว์ เปิดไอ้เฮียนั่นไว้อยู่สัตว์
One of your structures is under attack. One of your structures is under attack.
หนุ่มหนุ่ม
นี่นะเวลเก้านะครับ
ระวัง
ขวยเอ้ยค้างเนี่ยเฮียตอนนี้วะสัส แจกแจกไป
One of your structures is under attack.
อ้าวเฮียบ่นบ่นไปดิเฮีย
One of your structures is under attack.
สวิตเบนหมุนโชว์ที่ดาบไฟอ่ะดาบไฟหมุนโชว์ที่กูลงมอดอยู่ ใครจะเอาแจกไปเลยเฮียมึงไปถามเขาทำไมอ่ะ มึงเดินแจกก็แจกไปดิเฮีย มึงบอกมึงอยากแจกเองนะไอ้สัส ตั้งแต่ต้นเกมแล้วเฮียพูดเฮียพูดหมาหมา
มันถามมันบอกใครวะ
น่าหวีดแม่เอ้ยแทบตายว่ะบัตร
แจกแม่งทุกคนเลยไปสัตว์
Three kills already?
อย่าบอกนะเอาไม่ได้เฮีย
ไอ้เหี้ยไม่ตายวะ
จะมาเต็มตายละ
เมือกย้อย
อยากแจกแจกไปนะครับแบ็กสมิธ
หวยหนุ่มออกวะ
One of your structures is under attack.
พูดเองนะไอ้สัตว์มึงพูดกูมีหน้าที่ลงมีแค่นี้ไอ้สัตว์ สกอร์มึงไม่ใช่สกอร์กูด้วยเวลเก้าเวลกระจอกไอ้เหี้ย
ทำไมกูไม่ได้ยินมึงพูดวะ
ออก เล่นแป๊บเดียวก็ขึ้นได้นะเหี้ยไม่ต้องกลัวเลย ไอ้เหี้ยไม่ได้เวลสามสิบแบบกูหน่อยเหี้ยมานั่งแคร์เวลไอ้เหี้ย
เอามาเลยสรุปเบียด
ไอ้เหี้ยยืนแจกหน้าด้านๆเลย แม่งกล้าแจกกูก็ถ่ายเหี้ยอีกห้านาทีเองไม่เป็นไรหรอก สกอร์ก็สกอร์มันไม่ใช่สกอร์กูกูไม่ได้เล่น ไม่เป็นไรเออ
One of your structures is under attack.
มึงจะกดพูดทั้งหมดมึงจะพูดทั้งหมดเป็นทำเหี้ยอะไรวะปัญญาอ่อน
Anywhere but here. Slithering.
อืมไม่เป็นไรหรอกเหี้ยเนาะเออสมัครใหม่ได้ไม่แคร์อะไรเงี้ย กูไม่แคร์เหมือนกันเหี้ย คนเล่นแบบมึงกูไม่แคร์ อย่าบอกเอาไม่ได้ไง
กูปิดตำนานมันแท้ เหี้ยเอ้ยไม่ทัน
เอาไม่ได้นะเหี้ยเล่น สองตัวแล้วนะมึงไอโอ้ไอ้สัส
มึงไม่ตามมากับกูวะหนุ่ม
ตามน้ำเหี้ยอะไร
โอ้
ปล่อยมันเหี้ยมันบ่นอะไรก็บ่นไป
มาล่ากี้กูอีก
มันอยากแจกก็ปล่อยปล่อยมันเหี้ย กูไม่ได้ไปง้อมัน อย่าแจกนะครับกูไม่เคยพูดเลยกูไม่เคยพูดสักครั้งเลยอย่าแจกนะครับไง
อะไร คุยทีมันก็ไม่คุย
กาทุกคนยกเว้นกู อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น เมพแห่งโลกใหม่
เหี้ยคอมกูกำลังลง จี ที เอ อยู่คอมกูลง จี ที เอ นั่นอยู่ Episode of Liberty City
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ไอ้เหี้ยเหรอ เหี้ยลืมชื่อไอ้สัส
กูไม่มีรองเท้ากูรู้ละทำไมมึงตามแม่งไม่ทันวะ
Slithering. Anywhere but here.
Slithering. As you say.
ปล่อยน้องเขาแจกไว้เหี้ย
I honor our deal. I don't like where this is going. I smell a rat this way. Easy there,
skill
Anywhere but here. Slithering. As you say.
เล่นกูเล่นมั่วนะเหี้ย skill เคลียร์ creep แล้วสัตว์
I smell a rat this way.
ไหนก็แพ้แล้วเหี้ยจะกลัวเหี้ยอะไร
Easy there.
แม่ง
I smell a rat this way. Is there anything you desire?
แม่งเกียร์นะ skill โหมังกี้ <laughs> ลาดไม่ได้
มึงไม่ใช่เหรอมึงไม่ใช่เหรอที่กระจอกมึงไม่ใช่เหรอที่เดินไปแจกเขาอะ
ลาว
เด็กไอ้เหี้ยมึงดูเด็กเล่นนะ
One of your structures is under attack.
แจกแจกไปเหี้ยสถิติมันเสียก็มันคนเดียวเราไม่ได้เสียแม่ง
So, what needs cleaving today?
Serial killer. Double tap.
Slithering. Honor our deal. I love roadkill.
One of your structures is under attack.
This way.
<laughs> แทนที่ใช้ skill แรกแม่งโง่อ่ะ
Slithering.
ไงแจกชิบหายแบ็คสมิธ
As you say,
โง่อ่ะ
เดินแจกปล่อยมันไอ้เหี้ย
love road.
skill แรกแม่งมีแมว
กดค้อนไอ้เหี้ย
I honor our deal.
อ่าไม่ไม่เป็นไรครับไม่ไม่กดไม่เป็นไรครับเออผมก็อยู่เล่นได้ต่อครับพอดีทางบ้านไม่ได้เล่นเล่นร้านนะพอดีทางบ้านมีของไม่ได้จนนะครับ
Slithering.
เล่นบ้านหรือแล้วแล้วไม่พูดไมค์ครับเล่นบ้านแล้วไม่พูดไมค์
นมนม
อ๋อทางบ้านไม่มีไมค์ครับ
Diva!
บ้านจนนะเออ
As you say.
One of your structures is under attack.
บอกให้มึงมาช่วยกูวะ
Slithering.
Legendary. Nemesis.
Okay, I got this one.
เรียกมาเรียกมาเฮียเรียกมา กูได้ของแล้วนะเฮียเรียกมาเรียกมา
ครูดาวเร็วไหมวะหนุ่ม
Anywhere but here.
กว่ากว่ามึงจะพิมพ์เสร็จมันก็กะกูถึงบ้านแล้วเฮียพิมพ์โคตรช้าอะ
หนุ่มครูดาว
One of your structures is under attack.
โหกี่เด
As you say.
Macho!
วิบเบตแม่งโคตรเจ๋งเลยหมุนเป็นไฟ
I'll honor our deal.
แจกแจกไปดิ
Anywhere but here.
ไฟดับไฟ
Savage! Ooh, fabulous!
ถอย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 
Slithering.
รอมันมาเอ็นบ้านเฮียรอมันมาเอ็นบ้าน
มันไม่มันไม่คุย
Slithering.
มันไม่คุยทั้งหมดแล้วเขาเจ้าจะรู้เรื่องไหมเนี่ย แย่แย่แย่หนุ่ม
Domination!
โอ้
เรียนแต่ อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
The Legion have destroyed a Hellborn tower. What a mess!
Any plan that contains death and suffering is okay. I smell
มันติแม่งเลย
this way.
One of your structures is under attack.
มันตีแม่งเลยทวิป
Time and time again.
ตีแม่ง
I'll honor our deal. As you say.
I'll honor our
แม่งคือ
I smell a rat this way.
โจมตี
Slithering.
อ่าครับครับครับ
Homewrecker!
As you say. Anywhere but here. I smell a rat this way. Slithering. As you say. Slithering. Easy there. This is where it ends! I
สเต็ปเขาดี
As you say.
หนึ่งวิพอดีอะฮะแทบตาย
สเต็ปเขาดี
Here.
หมดอารมณ์เล่นเลยกูไอ้เหี้ยนี่
ปล่อยเฮียปล่อยปล่อยมันปล่อยมันเราเฮียเราเราเล่นสนุกแล้ว เฮีย
One of your structures is under attack.
มันแจกมันมันสนุกของเขาเฮียไม่เป็นไรเฮียตัวเขา
Onslaught.
นะฮะคอนเบสและเฮียชาโด
Nemesis.
บาทได้เฮียโคเด็กเวลสี่
กาก
ชาแมนนี่ซับซับโอ้โหซับชิบหาย
แม่งเร็ว
Way. Anywhere but here.
ครับเพื่อคุย
เฮ้ยเฮียยี่สิบนาทีแล้วเฮียคลิปนานเลย
This way.
ดูของมันแม่
I'll honor our
กดสี่คนมันก็นั่นให้แล้วไม่ใช่เหรอวะ
Anywhere but here. As you say.
นู่นแหละไอ้เฮียกูบอกให้คนอื่นกดไม่ได้บอกมึง
I smell a rat this way.
Serial killer.
I'll honor our team. Anywhere but here. I got this one. I smell a rat this way. As you say. Anywhere but here. I'll honor.
One of your structures is under attack.
โอ้ซับสับสับ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
Superstar! Can't touch this!
Second trick. Nemesis.
Three kills already?
Double tap.
มันกดสี่คนมันก็อันนั้นยอมรับให้แล้วเฮีย
One of your structures is under attack. The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ออกไปดิออกไปดิ
Is there anything you desire?
เออออกไปออกไป
As you say. Anywhere but here.
Superstar!
I smell a rat this way.
เออให้แม่งเขาอิ่มไปเลย
As you say.
เยี่ยม
ไงเฮียเลี้ยงเขาเลี้ยงเขาให้อิ่มเลย
Anywhere but here. I smell a rat this way. As you say.
One of your structures is under attack.
I smell a rat this way. Slithering. I smell a rat this way. I'll honor our deal.
โอ้เฮีย
Game over.
โอ้ยเฮียจบแล้วสัตว์
Legion wins!
บ๊ายบายครับ ค้างเลยเฮีย ไม่น่าลงเลยสัตว์ จี ที เอ ลงเปลืองชิบหาย อืมไอ้เหี้ยค้างก็ค้างนานเลย ไม่ได้ค้างแป๊บเดียวด้วยเหี้ยค้างเป็นสิบนาที นี่นะครับ ชมหน้าผู้เกียร์เรา